อุ้ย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 ผมแพ้แน่เลยผมแพ้แน่เลย สวัสดีครับผมดีมนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft มินิเกม Lucky Block นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาประลองกับพี่เต้ EXZENFIRE 100 คนนะครับผมนะครับผมหลังจากที่เราแบบว่า สู้กับพี่แท็กกับใครหลายๆหลายๆคนนะครับผมนัก caster หลายๆคนนะครับแต่แค่คนเดียวนะครับผมนี่ครับผมพี่เต้100 คนเลยครับผมนะครับแต่ผมเคยสู้กับพี่เต้ไปแล้วนะผมแต่แค่คนเดียวนะครับแต่เลือดเขาก็พอได้อยู่เลยนะก็ไปดูกันได้นะผมคลิปเก่าของผมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวไปดูกันได้เลยนะครับผมโอเคแต่ตอนนี้ผมพี่เต้100 คนคิดดูผมท่านผู้ชมผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะผมถ้าเชียร์ใครอย่าลืมที่จะแฮชแท็กเชียร์ดีมเชียร์ดรีมคุงเชียร์พี่เต้อะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคตอนนี้ผมอยู่กับคุณแจ็คคุณจอห์นคุณแดนคุณสตีฟและคุณหานี่นะครับผมโอเคนะครับเขาเป็น VIP คนดูครับเนี่ยเป็น VIP ที่สามารถแบบว่านั่งดูได้นะครับหรือว่าจะนั่งดูตรงนี้ได้แต่ไม่มีคนดูเลยนะครับ <laughs> โอเค นะครับ Lucky Block อยู่ไหนอยู่ในกล่องนี้ครับผมนะครับผมมี Lucky Block รวมมิตรเลยนะครับผม โอเค โอเคเก็บมาเลยนะครับโอเคนี่ก็เก็บมานะครับผมโอเคมันมี Lucky Block หลายๆอันเลยที่เราจะต้องเปิดนะครับผมเรามีหลายอะไร50 15 20 25 30 35 40 45 55 55บล็อกเลยนะครับผม โอเคถ้าถามว่าเปิด Lucky Block ตรงไหนก็ตรงนี้เลยครับ <laughs> โอเคนะครับผมถ้าจะเป็นไงอย่าลืมที่จะกดไลค์ถึง100ไลค์นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาสู้กับใครก็ได้ผมก็สามารถคอมเมนต์กันได้แต่100คนนะครับผมโอเค นะครับผมก็ส่วนถ้าเกิดแบบว่าให้เล่นปกติก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมหรือว่าจะแบบว่า อย่างเช่นแบบสู้กับพี่เวฟ100คนหรือสู้กับพี่เวฟธรรมดาอะไรประมาณนี้ครับก็บอกกันได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวจะเปิด Lucky Block วิดีโอเกมเลยแล้วครับ <laughs> ลิ้นพันเดี๋ยวจะเปิด Lucky Block วิดีโอเกมกันเลยนะครับผมหลังจากที่เราเปิด Lucky Block วิดีโอเกมไปเนี่ยLucky Block วิดีโอเกมล่าสุดนี้ที่ผมสู้กับพี่ก้าว NTR ไปนะผมตอนนี้10,000วิวเลยครับผมโอ้เป็นอะไรที่โคตรดีนะครับผมก็เลยจะมาทำแต่ Lucky Block เลยแล้วกันนะแต่ถ้า ส่วนเรื่องมินิเกม Bedwar หรือ Murder หรือ Skywars อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวนานๆทีจะทำแล้วกันเนาะครับโอเค อันนี้เราเปิดนี่ให้หมดไปเลยโอ้โหเราได้โอ้โห เหมือนกันแต่อันนี้ดีกว่านะนี่ไงโอ้โหได้ของดีเลยอ่ะบอกเลยอ่ะเดี๋ยวทำไมผมไม่ได้ของอะไรวะผมไปปรับอะไรป่ะเนี่ยไม่ได้ปรับเลยนะ ชิปก่ายแล้วครับโอเคเราไปเปิดอันต่อไปเลยกันเป็น Lucky Block ดีมันเองนะครับ What the fuck ระเบิดนี่จบเลยนะ ระเบิดนี่คือจบเลยนะ นะครับมันรู้สึกอันตรายยังไงไม่รู้ครับ นะ อาจจะ what the fuck what the fuck ผมไปทุบทำลายทรัพย์สิน อย่างนี้แล้วกันนะโอเคในกล่องมีอะไรโอ้โห โคตรดีครับไม่ได้ประชดเลยนะเราไม่ได้ประชดเลย เฮ้ย baby ดรีมคุงเฮ้ยหวัดดีหวัดดีลูกหวัดดีลูกพ่อลูกพ่อเอาขโมยของกูไปทำไมลูก เอาลูกพ่อกูจะเอานี่ลูกเอาลูกเอา lucky block พ่อคืนมาลูก lucky block พ่อ เอา ชิบหายแล้วลูกลูกเอาไปเลยลูก <laughs> เอานี่ไปแทนนะลูก โอเคได้คืนแล้วครับ <laughs> ลูกบอกกว่าจะให้นะโอ้ยได้ธนูมาเว้ยได้ธนู lucky ดีมโบรนะครับโอเคต่อไปเราเปิด lucky block creeper กันเลยป้ามา what the fuck เราจะทำการฆ่าเขานะครับ ไม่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  โอเคโอ้ยไปโดนพี่เต้ตั้งหนึ่งคนน่ะ โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยยิงพี่เต้เหรอยิงพี่เต้ยิงพี่เต้เหรอยิงพี่เต้เหรอ ดีนะตั้งค่าไว้100 กว่าคนนะครับโอเคเปิดมา เปิดมา What อุ้ย อุ้ย โอเคตายหมดแล้ว โคตรงงเลย <laughs> นะอ๋อรู้แล้วทำไมถึงเปิดแล้วไม่ค่อยได้อะไรนะครับเพราะว่าไปติดนี่แน่เลย ใครไปตายซะไอแมวไอแมวโง่ไปตายซะ นะไปตาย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 ลูกแมวเหรอลูกแมวเหรอลูกแมวผมก็ฆ่าหมดนะครับ นะ ไปหนีไปไหนจะหนีไปไหนไอแมว ไอแมวเวน ไอแมวเวนไอแมวเวนนี่ไงตายไปดิอีตุนอย่าซ่านะ หมันไส้เหรอหมันไส้แล้วนะหมันไส้แล้วนะ นะครับโอเคนี่เวลากินก่อนนะครับ คิดว่าผมจะสู้ไหวไหมพี่เต้ตั้ง100 กว่าคนเนี่ย นะเลือดเขาก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับเลือดเขาก็ประมาณ20ก็เหมือนแบบว่าชีวิตแบบผมแหละก็20นะครับ ชีวิตในตัวละครนะโอเคป้าบมา โอ้ย โอเค ป้าบมา มีแต่ของอันที่แบบไม่ค่อยดีเลยนะครับ โอเค อันนี้เปิดมา โอ้ย ยังไม่มีเกาะที่แบบว่าดีๆเลยอะนะมีแต่ดาบเทพๆอุ้ย what the fuck ได้บ้านมาหนึ่งหลังเลยครับผม <laughs> ผมได้บ้านมาหนึ่งหลังว่ะ โอเคเปิดมา creeper โอ้โห ตกโลกไปซะ <gasps> creeper มาอยู่ตรงนี้อีกตายแล้ว ตายแล้ว โอเค ผมออกไปค่ายดีกว่าอดใจรอไม่ไหวแล้ว นี่ไงทีเดียวตายอย่าซ่าอย่าระเบิด ดีนะไม่ไป damage อะไรอย่างอื่นเขา โอเคนี่ lucky block diamond นะเนี่ยโอ้โห โอเคเปิด โอ้โหโอ้โหนานๆที่จะมีของดีอย่างเช่นอันนี้เดี๋ยว โอเค โอเค ไม่เอาไม่เอา อันนี้นะครับผมเราจะเอามันมาเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยอย่างนี้แล้วกันนะเฮ้ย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 อย่าซ่านะอย่าซ่ากับเรานะนาย เราไม่ชอบคนที่แบบว่าเก่งนะเราไม่ชอบคนซ่านะรู้ไว้ก่อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค โอเค โอเคเราทำใหม่ได้ครับปราบมาโอเคนี่ก็ทิ้งไป นะครับนี่ก็ทิ้งไปนะครับผมโอเคบางทีน้องเขาก็ request มาบอกว่าพี่บางทีของอ่ะพี่ที่พี่ทิ้งไปมันอาจจะเป็นของมีค่าพี่ไม่หัดดูเลยนู่นนี่นั่น <laughs> ต้องขอโทษน้องจริงๆนะครับพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากสักเท่าไหร่นะกับเรื่องนี้นะครับแต่ก็คอมเมนต์กันได้นะผมก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ช่วยบอกกันนะครับผม ขอบคุณจริงๆนะครับที่น้องช่วยกันบอกนะครับว่าอันนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับแล้วก็ตักเตือนนู่นนี่นั่นนะครับ อะไร <laughs> เขาต้องการอะไร เขาต้องการอะไรจากสังคมครับ ทำไมผมมีตั้ง37เลยกว่าเนาะไม่เอาดีกว่านะครับโอเคโอเค ไม่เอาละนะครับเหมือนเราจะเปิดเกินไปแล้วด้วยซ้ำนะครับโอเค โอเคโอเคแล้วพี่เต้เขาไม่มีอาวุธด้วยไงเราก็อาจจะมีสิทธิ์ชนะ 50% เนาะโอเค ชึบ หวังว่าจะมีอะไรดีนะ โอ้ไม่เอา ดูสิมันเผื่อน้องเขาด่ากูอีก <laughs> ไม่ได้ครับ โอเคนะครับโอเคเราเปิดอันต่อไปกันเลยครับ ฟองน้ำงงๆหนึ่ง เฮ้ย ฮีโร่บาย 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 ว้าวเราไม่จำเป็นต้องใช้นะ บอกไว้เลย lucky block นารูโตะเซอร์โอ้โหมาเซอร์โอ้โหโอ้โห โอ้โหไม่มีของดีอุ้ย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 โอ้ย เอ้าผมอยู่บนนี้เฉยเลยอะ What the fuck นะ แล้วแบบชิบหายผมอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมต้อง game mode ก่อน เดี๋ยวน้องเขาทันด่าผมอีกพี่โกงทำไมพี่ไม่ได้โกงน้องเอ้ย นะ โอเคผมกลับไปยันสนามประลองแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค แล้วผมก็จะทำการ game mode โอเคแล้วก็ spawn point ตรงนี้โอเค มา อย่าไปกวนพี่เต้เขาโอ้โหพี่เต้ลุมหาผมแล้วนี่ไงตายไปเด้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 ไปตายซะไปตายซะ รู้ไปด้วยรู้ไปด้วยอย่าซ่านะตัวเล็ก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 อย่าซ่านะจ๊ะตัวเล็กอย่าซ่านะจ๊ะ บอกไว้เลยนี่ไอจิ๋วไอจิ๋วไปตายซะไอจิ๋วไอจิ๋วไอจิ๋วกิ้วกิ้วไอจิ๋ว ไอจิ๋วไอจิ๋วอย่ามาซ่ากับพี่นะยังเหลืออีกยังเหลืออีกเหรอฮะนี่ไงเจอไทเดนไปเด้ ทำไมไอจิ๋วไอจิ๋ว โดนสักหน่อยอะไรวะเนี่ย อ่ะ <laughs> กูรอดเฉยเลย เอ้ยไข่ไม่เอา เอ้ยมีเพชรอะโอเค ป้ามาปราบ <coughs> โอเคนี่ทิ้งไป นี่ก็ทิ้งไปป้ามาโอเคนี่ทิ้งไปนะครับเปิด เฮ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอลองทิ้งนี่ก่อน มันเป็นอะไรเอ่ย ฮะ What โอ้โหทีเดียวตายน่าจะโหดอยู่นะครับโอเค เปิดอันต่อไปเลยอุ้ยนานๆทีจะมีอย่างนี้โอ้โห โอ้โห นานๆทีจะมีนะครับผม โอเค ฮะ ฮะ this place what the fuck what the fuck what มันคืออะไรอ่ะ นี่ผมไม่ได้วาง resource pack อะไรเลยนะอ๋อ อ๋อ แค่นั้น แค่นั้นเหรอ โอ้ what the fuck dude อะไรวะเนี่ย อุ้ย อุ้ยนึกว่าจะโหดเฉยๆอ่ะ <laughs> เฉยๆอ่ะนี่ผม มันนี่มันเป็นลักโบข้าวครับผมฟิว โห อ๋อโหมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบว่าลัคกี้แบบสุ่มเอาเนาะ โอเค เตรียมเลยนะพี่เต้นะผมมีอาวุธเยอะนะไม่จำเป็นต้องเกาะเยอะก็เฟี้ยวได้นะผมบอกเลย นี่อะไรเนี่ย ถ้า God Sword นี่จบเลยนะ นี่ติดลบว่าใช่ไหม งั้นผมไม่เก็บไปก่อนดีกว่านะครับ โอเคเผื่อเป็นของแบบจำเป็นจริงๆเนาะอันนี้ผมเก็บไม่เอาแล้วนะครับ โอเค อย่ามาด่ากันนะ <laughs> เอ้ยอันนี้มันโอ้ยเป็นพันเลยครับแต่มันบล็อกอย่างเงี้ย น่าจะบักนะครับน่าจะบัก โอเค อันต่อไป โอเค อันนี้ โอ้ Galaxy Sword ครับ โอ้โหส่วนใหญ่ส่วนมากจะเป็นดาบให้ผมนะ ไม่ค่อยมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เกาะครับ โคตรสงสาร <laughs> เมื่อกี้ผมได้อะไรมาวะผมไม่ได้เก็บมาเลย จำไม่ได้เลยนะครับ โอเคโคตรสงสารนะครับโอ้โหนี่ Lucky Rabbit ไปตายซะ <laughs> โคตรโหดโอเค อือหืออือหืออือหือนี่อย่างนี้แล้วกัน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 โอ้โหเจ็บเหมือนกันนะ เจ็บเป็นเหมือนกันนะอุ้ยตายเลยอ่ะโห อะไรจะโหดปานนั้นวะ อะไรจะโหดปานนั้นอะไรจะโหดปานนั้น แหลกเลยครับ เล่นทีแหลกเลยเล่นทีแหลกเลยเห็นไหมไม่ยิงล่ะนายไม่ยิงหาเราหรอกอุ้ยพี่เต้มุมละ ดูสิธนูมันโหดขนาดไหนฮะ โอ้โหไม่ตายก็บ้าแล้วครับ โอ้โห เนี่ยผมชอบดาบเนี้ย น่าได้น่าโดน โอเค what the fuck What no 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 ทำไมล่ะ ทำไมล่ะทีเดียวตายอ๋อมันรอบเดียวคือจบ นะโอเคแต่ก็ยังดีนะได้เกาะมันเร็วเว้ยได้เกาะมาฟรีๆ นะครับโอเค bye bye นะไอ้ซอมบี้โง่ อันสุดท้ายเลยและอันสุดท้ายในวันนี้นะครับใน Lucky Block ของเรานะครับก็จะเป็น มึงมาจองล้างจองผลาญกูเหรอ อะ มาจองล้างจองผลาญกูเหรอ โอเคไม่เป็นไร โอเคผมพร้อมจะสู้กับพี่เต้เป็นไฟเออร์แล้วนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของ เมื่อกี้ผมตีอะไรป่าวะไม่มีตีใครนะโอเค ของที่ผมจะใช้นั่นก็คือสิ่งนี้นะครับนี่เลยนะครับ ธนู เอาธนู นี่ดีกว่า โอเค บล็อก ไม่ต้องมีโอเคเราไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยนะครับ อันนี้คือแบบโคตรโหดอะบอกเลยนะครับโอเค100คนนะผมพี่เต้ผมจะสู้กับเขาไหวไหมก็จะเป็นยังไงอย่าลืมที่จะกระทืบไลค์ถึง10ไลค์นะครับผม10ไลค์ ไม่ใช่สิ100ไลค์นะครับกระทืบไลค์ถึง100ไลค์นะครับผมก็จะมา100คนกับใครอีกก็รอติดตามเลยนะผมไม่แน่ก็คอมเมนต์กันมานะครับว่าผมสู้กับใครโอ้พี่เต้ใจเย็นเป็นไหมเดี๋ยวผมจะหาทางเปิดให้ อ่ะ เดี๋ยว ใจเย็นเป็นไหมพี่นะพี่เต้ครับนะผมจะ10,000พี่แล้วนะพี่รู้ยังพี่ ฮะพี่ผมจะ10,000แล้วนะพี่ มาพี่อุ้ย อุ้ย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 ร้ายแรงร้ายแรงโอ้โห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  โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวนี่ขนาดยังไม่เข้าใกล้เขานะครับ โหธนูไปก่อนครับเอายิงว่าวอีกครับ เอา นี่ทีเดียวตายเฮ้ยงงเลย อย่างนี้แล้วกันนะ บล็อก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 โอเคอยู่นี่บล็อกอยู่นี่ นี่ผมจะไปสู้กับพี่เต้แบบจ่าพนมครับผมฮึบชึบฮึบชึบฮึบเอา ว้าวว้าวว้าวเอาใหม่เอาใหม่ โอเค ซึบซึบชึบ อุ้ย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 ผมแพ้แน่เลยผมแพ้แน่เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผมแพ้ครับ โอ้โห ผมแพ้จริงผมไม่ไหวจริงๆกับพี่เต้คนนี้นะครับ โอ้โห ร้ายแรงจริงๆครับพี่เต้คนนี้ผมยอมแพ้เลยนะครับผมนะผมแพ้เลยแต่ผมก็จะไม่ท้อถอยนะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้พี่เต้ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้ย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  โอเคเหลืออีกกลุ่มนั้นนะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเฮ้ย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  นี่แล้วกัน นี่แล้วกันนะนี่แล้วกันนะ มาทีละคนเลยครับให้ลุมเลยบอกเลยนะไม่กลัวหรอกไม่กลัวหรอกไม่กลัว กำลังจะพูดว่าไม่กลัว ตายเลยครับอันนี้ผมต้องยอมจริงๆนะพี่เต้เขาโหดมากนะครับถ้าเกิดเขามีปืนนี่ผมยิงหนักเข้าไปเลยนะครับโอเคตายไปตายไปตาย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 อุ้ยถ้าในนี้ผมยังตายอยู่คือผมแพ้นะครับโอเคผมชนะผม หมดแมปเลยนะครับผมพี่เต้150กว่าคนนะครับ โอ้โหเล่นยากจริงๆนะ แต่ก็ถือว่าหนุกไหมก็หนุกนะครับแต่คือเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะปรับปรุงให้เขาแบบว่าเก่งกว่านี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ควรจะปรับปรุงอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมในสนามรบแห่งนี้นะครับผมโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมที่จะกด ไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมสำหรับคลิปนี้ดรีมคุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม